สวัสดีครับ ผมฟลุ้ค ดนุพลนะครับ รับบทเป็นรามนะครับผม ส่วน character ของรามนะครับ ก็จะเป็นคนที่เงียบๆสุขุมนะครับ จะเป็นการเข้าค่ายของลูกเสือในช่วงม สาม นะครับ ซึ่งก็จะเป็นปีสุดท้ายแล้วของ ลูกเสือหรือนักเรียนม สาม นะครับ ที่จะได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆนะครับ คู่ของผมคือพีนะครับ แสดงเป็นวุฒินะครับ ส่วน character ของวุฒินะครับ ก็จะเป็นคนที่ขี้อาย เงียบๆ ค่อนข้าง ตีกรอบให้ตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่ครับ เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนแอมากครับ มีโรคประจำตัว ความรู้สึกที่ได้แสดงคู่กับพีนะครับ ผมรู้สึก ดีใจนะ แล้วก็สนุกด้วยครับ ที่ ได้แสดงกับน้อง ซึ่งน้อง friendly มากครับ สำหรับวิธีที่ผู้กำกับทำนะครับ ก็คือจัดให้ ผมคือรามนะครับ กับพีคือวุฒินะครับ ได้นอนห้องเดียวกัน แล้วก็ได้มาเข้าค่ายกันจริงๆ ในค่ายลูกเสือแห่งนี้นะครับ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน สาม วัน สอง คืนนะครับ นอนด้วยกัน กินด้วยกัน อาบน้ำด้วยกัน แปรงฟันทำอะไรด้วยกันนะครับ จนสนิทกันครับ ทำให้ งานแสดงออกมาค่อนข้างราบรื่นเลยครับ ขอฝากผลงานนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ของพวกเราเป็นไงกันบ้าง สนุกกันหรือเปล่าแน่ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผม